คอร์สเนี้ยน่าสนใจตรงที่มันน่าจะไม่เหมือนกับคอร์ส โทอิค ที่คุณเคยเจอเลยอะ เพราะว่าจาก
ไม่เหมือนเลยครับ
ที่ได้ ได้ ได้ดูนะครับ เพราะว่าพี่ก็มีส่วนร่วมกับการผลิตคอร์สนี้มาตั้งแต่ต้นเนี่ย พี่รู้สึกว่ามัน
อืม
มันพาข้อสอบ โทอิค ไปไกลมากอะ คืออย่าง อย่างข้อสอบ โทอิค มันก็จะเป็นลักษณะของข้อสอบที่เขาเรียกว่าเป็นพวก standardized test เนาะ คือ standardized test อะสำหรับพี่อะ ข้อสอบวัดระดับพวกเนี้ย บางครั้งมัน มันเหมือนเราเตรียมตัวเพื่อไปสอบ แต่หลังจากจบมันก็จบอะ ไม่รู้จะ แล้วมันไปต่อยอดยังไง อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเปล่า
อืม
พี่ก็เลยรู้สึกว่าเออ
จบเขาเรียกว่าคืนครูใช่เปล่า แบบว่าเอาความเอาวิชาไปคืนครูหมดแล้ว
ถูกต้องสอบจบปุ๊บ สอบจบปุ๊บ คะแนนมาปุ๊บ คือจบ แต่ว่าภูมิก็ค่อนข้างแบบพาคอร์สตะลุยโจทย์อันนี้ไปไกลเหมือนกันนะ
<chuckles>
มีการไปถ่ายที่ต่างประเทศ
อืม
มีการได้เห็นถึงเหตุการณ์จริง
อืม
มีการได้พยายาม พี่ว่าตรงดี ตรงกับ ดี เอ็น เอ ของเราแหละ พยายามจะให้เห็นว่า แล้วไอ้สิ่งที่มันอยู่ในข้อสอบอะ
อืม ๆ
มันไปต่อยอดกับชีวิตของคุณ ในฐานะของคนที่ต้องไปทำงานต่อ อะไรอย่างเงี้ย ยังไง อะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ มันควรจะเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่าทุก ๆ ข้อสอบเนี่ยมันคือเหมือนกับเป็นสิ่งที่มาเป็น milestone นะ มันไม่ใช่ destination ผมมองอย่างงี้นะ ไม่ว่าจะนักเรียนจะสอบข้อสอบ ที แกต หรือ ไอเอลส์ หรือข้อสอบอื่น
อืม ๆ
ๆ นอกเหนือจาก โทอิค ผมมองว่า เอ่อ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทักษะ ใช่ไหมครับ ผมมองว่า เอ่อ ในการที่จะทำคะแนน โทอิค ให้ได้ดีเนี่ย มันต้องเริ่มต้นจากการที่เรามีพื้นฐานของการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานที่แข็งแรง และจุดนั้นเนี่ย เมื่อเราสร้างพื้นฐานตรงนั้นมาแข็งแกร่งแล้วเนี่ย มันก็จะสะท้อนถึงคะแนนที่เพิ่มขึ้น
อืม
กับตัวเราเอง แต่บางคนต้องเรียกว่าแนวทางการเตรียมตัวอาจจะมีหลายแบบ บางรูปแบบที่อาจจะเข้าถึงง่ายหน่อย หรือว่ายอดนิยมหน่อย ก็จะเป็นแบบระยะสั้น อันนั้นก็เรียกว่าไปเน้นทำคะแนนก่อน แล้วก็ค่อยคาดหวังว่ามันจะไปพัฒนาส่วนอื่นในการทำงานและในชีวิตของนักเรียน แต่ว่าด้วยการประสบการณ์สอนมาเกิน สิบ ปีเนี่ย แนวทางแบบนั้นเมื่อเป็นระยะสั้นเนี่ย ส่วนมากนักเรียนมักจะคืนครูไปหมดครับ เมื่อ เมื่อสอบจบ ฉะนั้นแล้วเราควรที่จะต้องหาวิธีมาผสมผสานเอา
อืม
พาให้นักเรียนได้ประสบการณ์ให้มากที่สุดก่อนที่จะไปสอบนั่นเอง
ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยเป็น เป็น เอ่อ ดี เอ็น เอ ที่เรามีเหมือนกัน ก็คือเราเน้นการทำคะแนน คือสำหรับพี่เวลาสอนพวกคอร์สตะลุยโจทย์อะพี่รู้สึกว่าเน้นการทำคะแนน
อืม
แต่เราไม่ทิ้งการใช้งานภาษาอังกฤษ
อืม อืม
ที่มันจะไปต่อ อย่างที่ภูมิบอกว่าการสอบมันเป็น มันไม่ใช่ destination
Milestone
มันคือ milestone มันคือหมุดหมายมันคือหลักกิโลที่คุณปักเอาไว้ได้ว่า
อืม อืม ครับ
โอเค สอบนี้เสร็จปุ๊บ แล้วมันได้ไปต่อยังไง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าภาษาอังกฤษคือ
อะฮะ
มันไปต่ออีกไกลมาก อะไรอย่างงี้เนาะ เอ่อ ไหน ๆ ก็ไหน ๆ เราพูดถึง TOEIC Get Go อะไรอย่างเงี้ย แล้วจริง ๆ ภูมิเนี่ยก็
อือฮึ
มีแพลตฟอร์ม Toeickiller ซึ่งมันก็ทำคอร์ส โทอิคมา
ครับ
มามากมายเนาะ แต่คราวนี้ถ้าให้พูดถึงแค่ TOEIC Get Go ซึ่งมันก็เป็น มันก็เป็นคอร์สที่ผลิตกับทาง Angkriz โดยเฉพาะ อะไรอย่างเงี้ยในฐานะของผู้สอนก่อน
อืม
แล้วก็เป็นคนที่เหมือนเป็นผู้ให้กำเนิดคอร์ส TOEIC Get Go ขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ย ภูมิ ภูมิรู้สึกว่า ห้า ข้อของ TOEIC Get Go ที่มันเป็นจุดเด่นเลย ที่มันก็ต่างจากคอร์ส โทอิค อื่น ๆ คืออะไร
อือฮึ อันดับแรกเรามีแนวคิดที่สร้างคอร์สนี้ต่างจากคอร์สอื่นๆ แบบเรียกว่าเรา reverse engineering เมื่อแบบเมื่อกี้นะครับ
อืม
อ้างจากเมื่อกี้ที่ที่ได้อธิบายไปก็คือคอร์สอื่นๆ เริ่มจากการที่ทำให้นักเรียนได้คะแนนสูงสุดก่อน ส่วนเรื่องอื่นค่อยว่ากันใช่ปะแต่ว่าพอเป็นคอร์ส TOEIC Get Go เนี่ยผมอยากจะ re rethink เรื่อง TOEIC ใหม่ จุดมุ่งหมายของเราคือการที่ทำให้นักเรียนมีทักษะจริงๆ สร้างความคุ้นเคยจริงๆ กับภาษาอังกฤษที่นักเรียนจะต้องไปใช้ในสายอาชีพ และไปใช้ในการทำงาน เพราะว่า TOEIC มันสร้างมาเพื่อวัดตรงนี้
อือฮึ อือฮึๆ
ฉะนั้นเราเริ่มต้นจากเราเริ่มต้นแบบจากอีกมุมหนึ่งนะครับผมนี่คือนี่คือแนวคิดแรกที่ทำให้คอร์สนี้ต่างจากคอร์สอื่น อย่างที่สองต้องบอกว่าสิ่งที่เป็นจุดหลักหัวใจสำคัญในการทำคะแนน TOEIC ให้ได้เร็วที่สุดเนี่ยจากประสบการณ์นะครับ คือเรื่องของคำศัพท์ครับ เป็นเรื่องง่ายๆเนาะมันเป็น building block ไม่ว่าจะข้อสอบอะไรหรือว่าจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษในมุมไหนก็ตามเนี่ยคำศัพท์คือหัวใจสำคัญ
อืม
มันเป็นรากฐาน ฉะนั้นต้องถามว่าทำยังไงถึงจะทำให้นักเรียนเขาสามารถที่จะเข้าใจและจำคำศัพท์ไปได้ลงลึกในระยะยาวได้มากที่สุด
อืม
เพราะส่วนมากแล้วแนวทางการให้คำศัพท์แบบเป็น
อืม
list เนี่ยแบบให้มาเป็น list สิบคำร้อยคำสี่ร้อยคำที่อาจจะมีการแชร์กันเยอะเพราะเข้าใจได้ว่ามันมันก็มีคุณค่าในตัวของมันแบบนั้นแต่แต่พอมาดูสถิติแล้วนะครับผมการที่นักเรียนสามารถ
อือฮึ ๆ
retain การจำระลึกได้ว่าคำศัพท์ที่เคยผ่านตาไปเนี่ยมันมันมีน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์เองจาก list ทั้งหมดนั้น เราเลยพยายามที่จะหาวิธีที่จะให้ข้อมูลให้และให้มันลงลึกเข้าไปใน long term memory ของนักเรียนมากที่สุด
อือฮึ อือ
นะครับผมซึ่งมันก็จะประกอบกับจุดเด่นข้อที่สามข้อที่สี่อย่างที่สามก็คือใช้นี่เป็นคอร์ส TOEIC ผมเชื่อว่าเป็นคอร์ส TOEIC แรกนะในในไทยหรือในโลกเลยนะที่เอา material จริงๆที่ผม collect จากตัวเนี่ยเพราะว่าผมก็ผ่านงานผ่านอาชีพมาหลายหลายอุตสาหกรรมนะครับก็มีเอกสารที่น่าสนใจที่มันเปิดเผยได้เนาะเอกสารที่ใช้จริงนะครับพวกของสำหรับการเดินทางที่เราต้องเดินทางอยู่แล้วในธุรกิจเมื่อเราต้องไปสมมติไป
อือฮึ ๆ
business trip ใช่ไหมครับหรือแบบ invoice receipt ที่เราได้รับจากธุรกิจต่างๆแบบนี้เนี่ยพอมันเป็นของจริงเนี่ยนักเรียนเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้ตัวว่ะ
อือฮึๆ มัน relate
มันมันสามารถ
relate
ใช่ใช่มันอยู่ในชีวิตเขาเดี๋ยวในจุดหนึ่งเขาจำเป็นต้องใช้ตรงนั้นถ้าเกิดเราแค่เอาบทความที่สร้างมาเป็นข้อสอบเฉยๆบางเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนอาจจะไม่ relate ใช่ไหมไม่ connect รู้สึกไม่เชื่อมโยง
อืออือฮึ อือฮึ ๆ ๆ
ก็ก็นี่เป็นจุดเด่นหนึ่งที่พยายามทำคอร์สให้ เรียกว่าเสมือนจริงมากที่สุดนะครับ แล้วก็ถัดมา ห้า ข้อเนาะ แต่ละข้อก็มีความเข้มข้นพอสมควร ถัดมาก็คือเป็นคอร์สที่ไปถ่ายที่ต่างประเทศจริงๆ เพราะว่า เอ่อ ผมเชื่อว่าการที่นักเรียนได้เรียนรู้ เอ่อ grammar และอังกฤษต่างๆเนี่ย สิ่งสำคัญเลยคือมันต้องใช้ประสาทสัมผัสให้ครบถ้วน
อือฮึ
มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เรียกว่าครบถ้วนคงยาก
อืม
เพราะว่าแบบเรียนภาษาอังกฤษแล้วประสาทสัมผัสในเชิงรับรสชาติมันคง มันคงสร้างยากเนาะนอกจากเขาต้องไปทาน
อือฮึ
Slurp Noodle เองใช่ไหม
ว้าย <laughs>
อะไรลักษณะนั้น <laughs> แล้วก็จะไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษที่ Slurp Noodle อันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง
ทุกคนรู้จัก ทุกคนรู้จักร้านบะหมี่นะ
<chuckles>
นี่พูดเลยนะ
Tie-in เนาะ
ใน พูดเลยนะ พูดเลยนะว่าในแง่ของการทำ ทำ marketing ก็ถือว่าเก่งพอประมาณหนึ่ง
<laughs>
ทุกคนพูดถึงร้านบะหมี่ พูดถึงร้าน Slurp Noodles นะ
ครับ
อา โอเคอันนี้มันครบ
ครับ
เดี๋ยวนะมันครบ ห้า ข้อยัง?
<chuckles> ก็ไปถ่ายต่างประเทศ เพราะว่าผมตั้งชื่อหัวข้อว่า Getting Outside อยากให้นักเรียนได้สร้างประสบการณ์ในการทำงาน เพราะการทำงานเนี่ย เมื่อเราไปทำงานในระดับนานาชาติ เดี๋ยวต้องไป ยังไงก็ต้องมีโอกาสได้ไปพบปะคนจากหลากหลายวัฒนธรรม ฉะนั้นก็เลยคิดว่าไปถ่ายที่ต่างประเทศเลยแล้วกัน ท้าทายดีนะครับผมแล้วก็ได้
อืม
support จากทางพี่ Loukgolf มาด้วย ก็เลยได้ไฟเขียวจากตรงนั้น และเรื่องสุดท้ายนะครับผม
อืม
เรื่องของอันที่ห้าก็คือเรื่องข้อสอบที่ออกโดย
อุ๊ยข้อสอบเนี่ยต้องพูดเลย เพราะว่ามันเป็นข้อสอบ
ออกโดยผู้เชี่ยวชาญ
นี่ พูดเลย ข้อสอบที่
<chuckles>
<unintelligible> ซึ่งเป้ง เป็น เนทิฟนะ
อืม
เป็นอาจารย์ที่เป็น native แล้วเขาก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการ โทอิค
โอ้
มานาน ออกข้อสอบมาเป็นยังไงบ้างคุณภูมิอันนี้
อืม คน คนออกข้อสอบของจริงอะ มาออกข้อสอบให้ในเนี้ย แล้วก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับข้อสอบหลากหลายฉบับด้วย หลากหลายรูปแบบ ฉะนั้นแล้วพอได้คุยกับเขาเนี่ยรู้เลยว่า โอ้โฮ เขาโปรมาก
คือเขาไม่ได้เป็นคนออกข้อสอบโทอิค
โปรมากมากมากเลยครับ
นะ แต่ว่าเขาสอนโทอิค
<chuckles>
มาตลอดชีวิต เอางี้ดีกว่า คือเป็นฝรั่งที่สอน
อืม อือฮึ
โทอิค มาตลอด จน จนเหมือนแบบ
เป็นคน British ถูกไหมครับ
ถูกต้องก็เป็นทีมงานฝั่ง
เป็นคนอังกฤษเลย
ฝั่งแบบฝ่ายวิชาการของ
อืม
Angkriz นี่แหละ ที่แบบเรารู้สึกว่า
อืม
เออ คนเนี้ยเหมาะเนาะ ก็ได้เขามาออกข้อสอบฉบับนี้ ซึ่งคุณภูมิเห็นข้อสอบแล้วเป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่าตัวข้อสอบมัน มันดีไหม?
เอาจริง ณ ตอนแรกเนี่ย คือมันดีมาก ดีจนแบบไม่รู้ว่าจะตอบอีเมลเขายังไงดี คือแบบประทับใจสุด ๆ นั่นคือความ ความรู้สึกแรกนะ แต่ความรู้สึกสอง
อือฮึ
พอมา พอมาถ่ายทำคอร์สจริง ๆ นะ เชี่ยแม่งยาก มันยาก ยากจังวะ คือแบบอธิบายยังไง
<chuckles>
ดี <laughs> คือ คือต้องบอกว่าข้อสอบมันดูผิวเผิน แล้วดู ดูเหมือนเป็นข้อสอบ โทอิค ทั่วไป แต่ว่า เอ่อ การใช้ เอ่อ คำต่าง ๆ เนี่ยมันลึกซึ้งมาก ๆ พอสมควร แนวทาง Grammar เนี่ยบางทีต้องคิดประมาณ สาม สองถึงสาม ประเด็นเอามารวมไว้ด้วยกัน
อือ
ฉะนั้น
อือ
ข้อสอบเนี้ยความพิเศษคือแน่นอนเมื่อเราผ่านทุก ๆ ข้อสอบที่อยู่ใน TOEIC Get Go เนี่ย ความพร้อมของเราก็เรียกว่า strengthen ขึ้นมาก ๆ แน่นอน แล้วก็พร้อมไปสอบข้อสอบที่มากกว่า โทอิค อีกด้วยครับผม
จริง ๆวิดีโอต้องบอกก่อนเลยว่าเยอะมากเลยนะ
อือฮึ
เป็นคอร์สที่พี่แบบ เฮ้ย คลิปเยอะมาก กี่บทเรียนพี่ภูมิจำได้ไหม?
ห้าสิบสอง วิดีโอ ห้า episode อีบุ๊ก ร้อยหน้ากว่าๆมั้ง <laughs>
เนี่ย เยอะมาก จำนวนชั่วโมงเรียนจริงก็เยอะมาก
ยี่สิบห้า ชั่วโมง เพราะว่า เพราะว่าเรา เราเริ่มทำงานด้วยกันมาก็เกือบปีเนาะกับ TOEIC Get Go ตั้งแต่เริ่มต้น initiate idea นี้มา ด้วยความตั้งใจของทาง Angkriz นั่นแหละ ผมต้องบอกว่าจุดที่ทำให้ TOEIC Get Go ทำให้มันมาถึงวันนี้ได้ เพราะว่าพี่ Loukgolf อยากจะสร้างคอร์สเตรียมสอบที่มัน meaningful นี่คือคำหลักเลยครับ
อืม
คำว่า meaningful เพราะผมเองก็อยากจะทำคอร์ส
อืม
เอ่อ เตรียมสอบ โทอิค ที่มากไปกว่าที่เคยทำมาแล้วด้วยเหมือนกัน เพราะว่าที่ผ่านมาแล้วก็ทั้ง ทั้งในตลาดเตรียมสอบทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบตะลุยโจทย์ใช่ไหมฮะ แล้วก็สอนในรูปแบบลักษณะคล้ายคลึงกัน ฉะนั้นเชื่อว่าตัวผมเอง ตัวพี่ลูกกอล์ฟเอง แล้วก็นักเรียนหลายๆคนน่าจะอาจจะมีข้อสงสัยลึกๆว่ามัน มัน มันสามารถมีรูปแบบอื่นที่สร้างประสิทธิภาพ แล้วก็ทำให้การเรียนการสอนมันมีความสนุกมากขึ้น มีความลงลึกมากขึ้นในรูปแบบไหนได้อีกบ้างนั่นเองครับ
นั่นแหละ ก็เลยเป็นที่มาของ
อืม
TOEIC Get Go ตอนนี้นะคะ